สุขาดี มีความสุข ที่นี่โรงเรียนวัดหนองปลิง เฮ้
สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่ไปชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ไล สะอาดต่อ
สอที่หนึ่งสะอาด สอที่สองสะดวก สอที่สามสบาย สอที่สี่สุขลักษณะ สอที่ห้าสวยงาม
สุขาดีมี
สะอาดมากเลยค่ะ
ห้องน้ำสะอาดไม่มีกลิ่นเลยค่ะ
ห้องน้ำสะดวกน่าใช้มากเลยครับ
สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่ไปชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ไล สะอาดปลอดภัยใช้งานง่ายนักเรียนสุขใจเรียนรู้ได้อย่างสบาย สุขาดีมีความสุขทุกๆโรงเรียน.